มาเห็ดขนมเด้อกเน่ากำลังปั่นขาวแล้เวเ,เสอเอินเด้อร์เสอเอินเพื่อเ็ษขนมกระดิ่งจะไปห่อสอนอันนี้เป็นลุงบ้านเลยทุกคนอันนี้ก็เป็นเอื้อนของเสอเอนินทุกน <laughs> ปักเนาะปักกระหอบกระโล่ปักกำลังถูนกขา่าสไลด์พุนนรข่า าจขนมไปแจขนมไปจะสิพอดาจะชวนพอมันเน่าขาวเน่าน่าอยู่ขาหนึงเสอิ์นจะสิเห็ดอันไดสตัดตัเออมิตัดมาตั องกับเบญงามเป็นนายะโคนคือคนขาเลซกองก็คือคนขาค่ะงานงานงยนไว้เป่น้องถือกระแนมถือลายถือค่นคือคิดาือาป็องคือลายแบค

เ่มสอนเป็นมุ่มั่นมาแบบนี้กันวาไปตองงามเลยคูได้ไปเอาเลยเตือน่นจีหอกขนมนงใส่บาเนาะมือก็ใส่บานเนาะ ว uh ัน huh, นี mm ้ตงกเล่นบะไรทีมเตรียมนะคิด hmm. ว yeah, yeah. mm ่ามบุญ huh. yeah. yeah. mm ้กกีบุญบุญกบบสุดบางด้วย

อขาเขากับอันเข่ากับเนื้อกันสิพ่อกันแล้วบ่อเขาก<ใ>นได้เลยเนื้อใจนั้น,นใจนั้นีนนสัมเนื้อไก่ร้ข่ใจขนม ชือว่เป็นใครหาใครตาชือว่าและตคนงามเล่กันเยอะมาวเลยนะอยากจะเทอฟรลเอ็กซ์เอฟ์กุนเหมืนเด็กเี็ตนะาหน้าตา้นีุ่่นหุ่นเล็กีสตนะหุ่นเบอเหมืนน้าตามีสาวคนเต อันนี้เยอะว่าขนมลาวเด้อเน้อเห็ดขนมลาวเห็ดขนมมกขนมห่อขนมไข่อีกแล้วเสีเอาเข่าแล้วกลับไปปั้นห่อดมื

แล้วละพี่เนาะขุดแล้วมาเฝ้าตอนไหนหญ่งามค็ม่ขุดเด้พี่เนาะห่องตัวเองหอมีใบหงอมีงอพี่เนาะเอองอกไปเขาไปขวเาไปข้าเชาาแหล่ขวดเนื้อมันนี่คือนำไปขวะก่อนเนียทุกคนขวบใช่น้ำตาลเนื้อมะไม่แต่วันเนื้อมะไอขนม ดเดกตัเลคนจอย,ยินยินใินย็นเพื่อี้ไก่อ,อันนี้แกแม่น,มนมหม่อหอยขี้กระต่ายนะทุกคนสเสรแลเพื่อนอามาผักาเอิญเอื้อเพื่อนอามาผักนองเดี๋ยวสวักครให้เฉน ลายเต๋อทุกคนคุตกคนตตกแล้วไปเียงเอาบ่ไปยงหรือไปเก็บยงเก็บัขึนอืมพนตกแล้วเปินสีออกมาทุกคนเสลย์เปิสีขวนใจขนมเนาะทุกคนขั้นตอนขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่อนละขั้นตอนที่หนึ่งก็คอขูดมะพร้าวอ่ะ ต๊สีคืออันโต๊ะสี่วแบบว่าเอาน้ำตาลลงก่อนบหรือเสียมะพร้าวเออแล้วก็ขวบขวบบอแบบง่ายงแล้ววๆแล้วก็พอแลบบบกินได้กัพอนแบบวา เดี๋ยวสิมาเบ่งสูตรสาแหละเพิ่นขวเหนียมักผ้าวเออเนืยอขนมห้าวอ่ะเดี้าวเอาอันนี้ได้สิลเ่ะไใว้ใจในสิน้อยกลัวนะเนาะ เอาวันว้านกรกเซียวน้ำตาลลงน้ำลังาทำนี่บ่วโนงานนะมุงันงเียวดัวโดนๆจนว่ามันแหมบ่จนว่ามันอันเชียกในเลืองบ่จนว่าอะไรนมันซุกซุกกระเพาะเลย ตอนตัวมันเห็ดแดงๆต้องเจน้ำตาลก่อัดกันอันนี้ขัดอารมณ์ผอมกันเลยเมื่อเคยเห็ดแล้วมันแข็งติดด้วงเออแมนอยู่ลองเลยบุ๊มบานอยากขวายอยากไว้นะเพย่หนเคยเห็ดไแห้งปวดนั่น้เลยหนังไหมเนาะมันจยากหนังเลยเปลี่ยนมาเห็ดนั่นอันนี้เนี่ยเพื่อกระโดดใหมันเทวไปก่อนข้าไพ่ ขัวใส่ขนมมกสิม,มีแต่มักผ่ากันน้ำตาลด้วยพี่เน,ะนาะณลังคนกับย่าเคล็ดใจทุเรืองก็เอาทุเรืองมาก,กว่วเออมาอันหนึ่งแล้วก็ตตำใช่น้ำตาลสุดไปสุดมันสุดไปสุดมันเลยถ่ายจังหน่อยพี่เนาะแล้วก็จิบเบอหอพอดาบเด้อเด้อ ไข่ชีสุกแล้วเด้นอ่ะเน่หสเหตุพอนจะไปกวนอันเขา thay mือ đấy, tất cả mọi hết hết ăn riêng, để bông bao nhiêu, ơn như là ơn ừ, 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 ừ. เนี่ยคุณ้าเจ้เลกนนวดมัน พอดีบ่ะไม่ต้องแล้วพูดไม่ต้องแขนพูดพอดีด้วทุกคน <c oughs> นี่ได้แล้วเด้ปเอป่ะออกไปห่อบันเซอร์อ,นอ,นอ,นขอ,ขอินผื่นนอนฐานพื่นนอนฐานห่อขน้าป็นมแล้วนอนแล้วกินเต้เต้ <laughs> <laughs> lọ là cà bì bì là cà tắc trái xe nằm rồi thôi. Là cà há cà tùng mà ươn ừ, sâu ơn, ờ, ao cà mà

dòng màn dòng ngàn, ngày dòng màn mức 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 ไิเานหน้าใ่เห็ุหมักหมวงแท่ไยิงเกือเหม่อนมานชาเลยแล้วนะกลงวลนนกแลเนา่ยเต่ะ้อดตาแม่ค่ะ

เพินเพลินใจลอยนะจะลอยหายเห็ดนี่ก็เลยปั่นใหญ่ปวด็นปั่นพอดีคำนะคำโตคำขนาดคำโตโตหน่อยใหญ่ก็ตีกันหนเด้อหอหออย่างเดียวมันไป้อหเลย บ้นสุดแบนเหตุง่ยเหตทำพ่อได้ลงใส่บากินแห้งไฟไหมเป็นบุญนน้นอยพี่เนะาะก็คือากบายสรทุกคนใจบักผา,ามัมนใส่น้อยนึง<า>ผักเนาก็เลยขนมกระดาษบลายสอาทิไปเฉยอ,อีกเลยัแทง สาวไปเลสาหาพันเกบหน่วยละสาวหาแันเก็บแฟน,นด่ากเหรกสิบาะนเะนาะคนะิดไปแล้วลเบิดแล้วแต่ยิงกำลังมาพี่นาะช่ยิงกำลังมาใจขนมกระเบิดก่อน เดียวเขาสิมาห่อเนาพี่น้องกันหล่อใจกันเลยหล่ะนะฮะนี่องกบนีเสนาเบิร์เบิร์เนะนี่นี่เร่อนี่แรกห่อยังเหลือ10 16 1หอห่อจะยิ่งมาหอ

何だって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 何だっだ

อ้่เล่ากแล้วบอรสิกเลยเอาเลยเบ่สุกแล้วแล้วุกแล้วเด้อพี่น้องสิมมงดูสิมคาหัวแล้วเนี่ นี่มันงามพี่น้องขนมขาวตำอ้อยห้อยๆสะอื้นควรจีเหลืองเด่นสั er. like <c ười> Mont ่งถึงจีลุงใส่บาตรนะทุกคนไปเลยเห็ดขนมใส่บาตอันนี้เอื้นว่าขนมมกเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก็เลยพิมพ่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อทุกคนเป็นกำลังใจเสือส่อยยมเสียงและเสียนด้วยพี่ไหนงงหมดเลย <laughs> าผู้ใดหมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นส่วนอิสระสำหรับคลิปนี้สหายใจมันจะไม่เห็นเห็นบ่ใจน้อยเห็นเด้ประหยัดใจพี่เนาะมึงบิ่งนี่นี่เต้าไว้ชัก่อนนี่ใจน้อยนี่ยใจลายนี่แอบบอชื่น